ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกมสะสะ Spore ครับ ก็มาเริ่มเล่นใหม่กันดีกว่า เราหาลูก เอ้าเทคไม่โหลด texture pack ไม่โหลด เดี๋ยวอันนึง เอา อันนี้แล้วกัน โค้ดเลือก แรกอ่ะเริ่มจากเซลล์ เป็น กินเนื้อ ออกไป easy ชื่อก็ S S E E R M กำเนิดตัว Sperm คิดถูกป่าวะ เดี๋ยวไม่รู้ใครแม่งขี้ลงในน้ำ โอเคก็ เริ่ม กำเนิดเซลล์ Sperm โอเค รูปร่างใช่ มันเหมือนมาก กินกิน ไปตอนว่ายมันต้องใส่หัวใส่หัวมันนี่ เออเออ อืมอืมอืม หมื่น <laughs> กิน กินไป ผมผมจะเล่นเป็นตัวกินเนื้อนะฮะ จะไม่ไม่ไม่เอา Omniverse Omniverse เล่นยาก บนบกมันเล่นง่ายแหละหากินอะไรก็ได้ แต่พออยู่ในน้ำมันเล่นยาก เนื่องจาก ตังมันจะไม่พอนะฮะ ก็ฆ่า พอเราฆ่าหรือว่าทำอะไรมันก็ เออเราฆ่าก็จะได้เนี่ยแหละ แล้วก็เก็บชิ้นส่วนมัน เอฆ่าตัวอื่น เราฆ่าเองก็ได้หรือจะมีใครใครฆ่า นี่ก็กดหาคู่เพื่อสร้างเซลล์ใหม่ ครับเปลี่ยนรูปร่างได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บตังค์ก่อน เมื่อกินหรือทำอะไรก็จะได้ตังค์ทีละบาท ก็ โอเคสิบห้าบาทโอเคมา ตอนเริ่มแรกๆเก็บตังค์ให้สิบห้าบาทดีกว่าครับผม ของส่วนใหญ่มันก็สิบห้าบาทหมด อ่าออกขาย โอเค เปลี่ยนสี เอานี่ก่อนเลย ไว้ด้านหน้าจะได้แทงจิ้ม เปลี่ยนรูปร่าง นะฮะ โอเคเปลี่ยนสี มีอะไรบ้างเอ่ย อืม ส้มสีส้ม ต้องการสีส้ม อ่ะ เลือกไปก่อน โอเคชื่อ Sperm นลิน อุ้ยแหลก ก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าทำไมผมไม่อัพคลิปเนื่องจากช่วงนี้คอมมัน ไม่ดีมันแหลกมาก ดูดิขนาดแค่เล่นเกม สปอร์ สามจิกยังแหลก โอ้ยแบบปวดหัว เริ่มแหลก เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ไปไปไป กินอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอ้ย โอ้ยโดนแทงไว้แล้ว เยี่ยมา นี่กันเอาตัวรอด มา เมื่อกี้ใครแทง กินกลับ มากินหมดกินหมด อ้าวหาเรื่องหาเรื่อง เปล่าจิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว หาตัวที่ เราคิดว่าเรายังไม่มีนะ ไม่มีเรายังไม่มีนั่นพ่นพิษ ลองไปไปฆ่ามัน จะไหวเปล่า มีปลากี่ด้าน อุ้ยเสียงมาจิ๋วแต่เจ๋วมาแทงแทงกลัวอะไรอยากกลัวอยากกลัว อย่าไปกลัวมันสู้มันลูกสู้มัน อึบแทงแทง แทง แทงแทงอ่ะอ่ะทีสุดท้ายทีสุดท้าย เบะ อ่าได้ ของ เจ้าจงจำชื่อข้าไว้ นามข้าคือ Sperm สีส้ม งักงัก เมาเมา เมาเมาเมา อืมมันแทงแล้ว ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว อ่าอ่าเรื่องหาเรื่องนักเลง นักเลงอย่างนี้ เอาไม่ไม่ไล่กันเลย อ่านักเลง อ่าเก็บตังค์ให้ครบยี่สิบบาท แล้วค่อยอัพต่อ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าไล่กันอย่าไล่กันเราทำอะไรผิด